เซิร์ฟเปิดใหม่ทุกครั้งมีคำถามมาทุกครั้ง หรือแม้แต่ต่อให้ไม่มีเซิร์ฟเปิดใหม่ก็จะมีคำถามใกล้เคียงกันสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้เลย หรือไปเล่นในเซิร์ฟใหม่คำถามที่ได้รับการถามมากที่สุดฮิตที่สุดก็คือเล่นเซิร์ฟใหม่เล่นอาชีพอะไรดี ใครที่เล่นเกม ROX อยากจะเติมเพชรเติมเกม อยากจะพัฒนาตัวละครง่ายๆ วันนี้เพียงแค่แอดไลน์ ID @richmanshop เติมเพชรใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นเติมง่ายเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน ที่สำคัญถูกกว่าเติมเองในเกมไม่ว่าจะเกม ROX หรือ Ragnarok ตระกูลไหน ๆ ทาง Richmanshop ก็มีให้บริการเติมทั้งนั้น จะเติมเองผ่านทางเว็บไซต์ richmanshop.com หรือจะแอดไลน์ ID มีตัว @ นำหน้าที่ @richmanshop ไปให้พนักงานเขาเติมให้ก็ได้เช่นเดียวกัน ยังไงนึกถึงร้านเติมเกม นึกถึง Richmanshop คำว่าอาชีพอะไรดีเกมนี้มันแบ่งเป็น 2 ส่วน ตีบอสกับตีคน ตัวผมเองผมเน้นไปในเรื่องตีบอส ผมไม่ค่อยเน้นเรื่องตีคน ดังนั้นผมจะตัดเรื่องอาชีพ PVP ทิ้งไป ถ้าคุณอยากได้อาชีพ PVP ตอนนี้ที่ผมนึกออก ผมมีให้คุณอยู่อาชีพเดียวคือนินจา ใครอยากเล่น PVP ช่วงแรก ๆ ในเกม สนุกคุณไปเล่นอาชีพนินจา นินจาในที่นี้คือนินจาเวทด้วยไม่ใช่นินจากาย นินจาเวทต่อเนื่องอีกนิดหนึ่ง หลายคนยังคงงงอยู่อาจจะด้วยความที่ไปดูคลิปเก่าๆ หรือว่ามีการอธิบายอะไรบางอย่างที่มันเข้าใจผิด บางคนจะนึกว่าเล่นนินจาเวทต้องเลือกเพศเป็นเพศหญิงถึงจะเล่นนินจาเวทได้จะบอกว่าไม่เกี่ยว นินจามันไม่ได้แบ่งเพศเหมือนบาดแดนซ์นินจาคุณจะเล่นเพศชาย คุณจะเล่นเพศหญิง สามารถเล่นทั้งเวทเล่นทั้งกายได้หมด นินจาเวทสำหรับเพศหญิงเพศชายจะมี skill ต่างกันอยู่แค่ skill เดียว skill นั้นมันเป็น skill สำหรับ PVP โดยเฉพาะมันเป็น skill ที่เขาเรียกเหมือนพวก skill ขุดอะเอาไว้ส่องดูตัวละครที่มันหายตัวได้ วิธีการใช้ skill มันจะต่างกัน มันสามารถมองเห็นศัตรูที่หายตัวได้เหมือนกัน ดังนั้นไม่ใช่ประเด็น คุณสามารถเลือกเพศได้ตามที่คุณชอบสำหรับนินจาเวทจะเล่นผู้หญิงก็ได้ จะเล่นผู้ชายก็ได้สำหรับสายตีบอส เราก็ต้องอิงตามกระดานตีบอส ตอนนี้ผมเล่นอยู่ในเซิร์ฟ Crazy for Prontera Level โลกอยู่ประมาณเลเวล 84 High Class เนี่ยน่าจะ High Class กันหมดแล้วแหละ อิงตามตารางบอส อย่างที่คุณเห็น ตีที่ 1 37.1%มีอาชีพ Creator Ninja นะครับ Creator ก็คือ Alchemist นั่นแหละ มี Alchemist มี Ninja แล้วก็มีพระมาช่วยฮิว ตีที่ 2 21.93 มี Dance มี Snipe 2 ตัว ตีที่ 3 นินจามาคนเดียวเลย 11.82%ตีที่ 4 ก็นินจามาคนเดียว 10.86%ผมขอดูพวกบอสสักประมาณอย่างละ 2-3 ตัวแล้วกัน ฟีโอนี่มาคนเดียว 21.47% Alchemist ตีที่ 2 มีนินจากับ snipe แล้วก็มี assassin เข้ามา 1 ตัว 17.62%ตีที่ 3 5.67% มีพระมี Rogue มีนินจา แล้วก็ Creator ก็คือ Alchemist ตัวเอ็ดการ์ตี้ที่ 1 ก็เป็นตี้เดิมที่ได้ที่ 1 หลาย ๆ ตัว เขาก็จะมี Alchemist ตัวหนึ่งนินจา 3 ตัวพระ 1 ตัว เราก็เนี่ยมีนินจา 2 ตัวพระ 1 ตัว นินจา 1 ตัว Alchemist พระตี1 2 3 ประมาณนี้ไปดูบอสมินิบอสมินิอ่ะขอดูบอสกระต่ายเลยกันบอสยอดนิยม มีพระมีนินจาตีที่ 1 ตีที่ 2 ก็เป็นพระนินจา Alchemist Dance ตีที่ 3 สไน Alchemist นินจาสไนตัวกบช่วงแรกๆคิดขากบกันอยู่แล้วนินจาพระตีที่2 Alchemist ตีที่ 3 นินจาสไนพอจะสรุปได้ว่าอาชีพในช่วงแรกที่คุณควรจะเล่น แล้วเป็นอาชีพที่สามารถทำ damage บอสได้ดี อันดับ 1 ยังคงเป็น Alchemist อยู่ 1 กับ 2 เนี่ยใกล้เคียงกันคือ Alchemist กับนินจา จะมีสไนสอดแทรกมาเป็นลำดับที่ 3 ส่วนตัว Dance แล้วแต่ว่าปาร์ตี้ไหนจะมีคนเสียสละเล่นตัว Dance มาเป็นตัว sup ให้หรือเปล่า ตัว Dance ใน patch ณปัจจุบันนี้จะกลายเป็นตัว sup โดยสมบูรณ์ตัว Dance จะไม่ใช่ตัวทำ damage อีกต่อไป ใครที่อยากจะล่าบอสคุณเลือกไปได้เลย 3 อาชีพนี้ Alchemist นินจา สไนตัว Dance เล่นได้ แต่คุณต้องมีเพื่อนเล่นต้องเป็นสาย sup ส่วนพระแน่นอนว่าเป็นที่ต้องการอยู่แล้ว ลง100ชั้นตีบอส ถ้าตี้ไหนเขาไม่ได้ถึกไม่ได้อึดถึกทนอะไรยังไงพอ คุณเล่นเป็นพระคุณจะได้รับการดูแลปฏิบัติเป็นอย่างดี แล้วไม่จำเป็นจะต้องลงอะไรยังไงเยอะแยะมากมายด้วยสำหรับตัวพระ ตัวพระเป็นตัวหนึ่งที่คุณสามารถเล่นสายฟรีได้ เพียงแต่ต้องมีเพื่อนช่วยแบก มีเพื่อนช่วยฟาร์ม เพื่อให้มันเก็บเลเวลได้ เรื่องอาชีพในช่วงแรกตามนี้ อย่างที่ 2 เรื่องบอสตอนนี้ย้ำอีกทีหนึ่ง ระบบบอสใหม่ที่มันประกาศมาณปัจจุบันณตอนนี้วันที่ 11 ไลฟ์นี้คลิปนี้ผมอัดวันที่ 11 มันยังทำแค่เซิร์ฟ Easy Land อยู่เซิร์ฟเดียว วันที่ 15 เซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่ Casey for Pontera กับ ROX Forever จะได้รับการปรับระบบบอสใหม่เหมือนกับเซิร์ฟ Easy Land ส่วนโซนเก่าทั้งหมดยังไม่มีประกาศ เรื่อง rune เวลาคุณมาเล่นเซิร์ฟใหม่ ตอนนี้มันใจดี มันจะแจก rune ให้คุณ 2 สัปดาห์ สัปดาห์ละ 4 กล่อง ยังไงคุณได้ rune ครบทั้ง 8 ช่องแน่ๆ คุณก็เลือกไล่ไปเลย 1-4 5-8 ยังไงคุณได้เต็มอยู่แล้ว 8 กล่อง ไปลุ้นเอาว่าจะได้ rune ที่มันตรง stat ที่ตัวละครตัวเองต้องการไหม ถ้ามันได้ไม่ตรงในสัปดาห์แรก คุณจะเล่นตัวใหม่ เพื่อที่คุณจะไปลุ้น rune 4 อันให้มันตรงกับตัวละครคุณ อันนั้นมันแล้วแต่ความขยันของคุณแล้ว เรียกได้ว่าเทคนิคใครเทคนิคมันแล้วกัน ถามว่าได้ rune อะไรยังไงมาดีสุดในช่วงต้น ค่า stat ที่สำคัญถ้าคุณเล่นสายกายภาพคือ P damage bonus ถ้าคุณเล่นสายเวทคือ M damage bonus ช่วงแรก ๆ เล่นไปยาวๆ จนถึงประมาณ High Class หรือพูดง่ายๆว่าตราบใดก็แล้วแต่ที่ DPS คุณมันยังไม่เกินหลัก 10 ล้าน ค่า P damage bonus ค่า M damage bonus ที่มันเป็นค่าดิบเป็นค่าตัวเลขสำคัญมากสำคัญกว่า base stat อีก ผม test ให้ดูไปแล้วว่าตัวเนี้ยผมได้ Dex 92 หน่วย แปลมาเป็นค่า P attack สูงมาก ตอนนี้ผมมี P attack อยู่ 7,966 เดี๋ยวผมจะไปยิงตัวหุ่นฟางให้คุณดู เท่าไหร่ 89K ถ้าผมเปลี่ยน rune เมื่อกี้ P Attack จาก 7,000 กว่าขึ้นมาเป็น 8,700 แต่ค่า P Damage Bonus ผมจะหายไปไอ้ที่ 4,000 กว่าหน่วยเนี่ยหายไป เมื่อกี้ตีได้ 89,000 นะ เห็นไหม 85,000 ค่า P Attack เยอะขึ้นแต่ Damage น้อยลง ช่วงต้น P Damage Bonus กับ M Damage Bonus ที่เป็นค่าดิบสำคัญ ขึ้นอยู่กับว่าคุณเล่นตัวละครไหน ตัว rune ลองหาให้มันได้พวกนี้แล้วกัน ถ้าได้มาในช่วงต้นๆ damage คุณก็พุ่งกระจุยกระจายแซงหน้าคนอื่นเขาแน่ๆ สัตว์เลี้ยงเป็นอีกเรื่องที่หลายคนถามกันไม่จบไม่สิ้นจริงๆ ว่าสัตว์เลี้ยงตัวนู้นใช้อะไรดี ตัวนี้ใช้อะไรดีสำหรับสาย cri มีอยู่ 3 ตัวที่คุณต้องสนใจ ถ้าคุณอยากจะจับสัตว์เลี้ยงสาย cri มาตั้งแต่ช่วงต้นๆเลเวลต้นๆ ก็คือตัวโยโย่ตัวลิงใช้ได้ ขยับขึ้นมาคือตัวอารูบิสตัวอารูบิสกว่าจะจับได้ต้องเป็นเลเวล 60 กว่า คุณจะจับสัตว์เลี้ยงตัวไหนได้เลเวลคุณจะต้องเท่ากับหรือมากกว่าเลเวลของ monster นั้น กับอีกอันนึงสำหรับพวกสาย snipe หรือแม้แต่ gunslinger ก็คือตัวด็อกแกบี้สำหรับใครที่เล่นสายยิงไกลตัวสาย cri ตัวด็อกแกบี้เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนด็อกแกบี้มีความน่าสนใจอยู่ตรงที่ว่า 1 ถ้าคุณไม่ได้คิดจะเล่นอาวุธทองที่มันมีตัว Exclusive เกี่ยวกับระบบการติด debuff ของบอสแล้ว damage มันจะแรงขึ้น เช่นธนูบางอัน หรือแม้แต่ตัว Knight cri ที่ผมเล่นอย่างเงี้ยตัวดาบดัสไลท์เคมอจะต้องติดสภาวะเลือดออกแล้วตีแรงขึ้นอะไรประมาณนี้คือถ้าคุณไม่ได้เล่นของทองนะว่าง่ายๆ คุณสามารถใช้ด็อกแกบี้ได้ ข้อเสียอย่างหนึ่งของด็อกแกบี้คือกว่าที่คุณจะจับมันได้เลเวลตัวละครคุณจะต้องสูงมากเลเวล 68 นู่น ดังนั้นช่วงแรกคุณอาจจะจับตัวอื่นมาใช้ไปก่อนก็ได้ รอจนถึงเลเวล 67-68 ค่อยมาจับตัวด็อกแกบี้มาใช้ ส่วนตัวสายเจาะกายภาพมีอยู่ 3 ตัวเหมือนกัน เท่าที่ผมนึกออก อันแรกถ้าคุณต้องการค่า Final Haste หรือว่าค่าลดร่าย ไม่ว่าคุณจะเล่นธาตุอะไรก็แล้วแต่นะ ต่อให้คุณไม่เล่นธาตุไฟเลยด้วยซ้ำแต่คุณต้องการค่าลดร่าย ตัว Desert Wolf เป็นตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะแนะนำให้คุณจับมาเล่น ถ้าคุณไม่ต้องการค่าลดร่าย หรือว่าคุณบังเอิญโชคดีได้ค่าลดร่ายมาจาก rune ตัวหมาซอมบี้หรือว่าตัวเวลิตหรือที่หลายๆคนชอบเรียกว่าตัวหมาเน่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เข้าข่ายน่าสนใจ ถ้าต้องการลดร่ายไปหมาป่า ถ้าไม่ต้องการลดร่ายมาตัวเวลิตและสำหรับใครที่มองยาวๆ มองไกลๆ ว่าคุณจะเล่นตัวพาราดาบโล่แน่นอนครับ แมงทองนี่นะเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจ โดยเฉพาะใครที่มองแผนยาวๆ จะเล่นตัวพาราดาบโล่ถ้าใครเล่นพระก็น่าจะมีตัวหมีนี่แหละ ส่วนสายเวทก็คุณต้องจับตัวซอมบี้และเอามาอีโวให้มันเป็นตัวกูล หลักๆ มีอยู่แค่นี้สำหรับสัตว์เลี้ยงที่เขานิยมกัน ใครจะเล่นสัตว์เลี้ยงนอกเหนือจากนี้ คุณคงต้องไปศึกษาหรือว่าคงต้องไปดูอะไรยังไงอีกที ว่าตัวนั้นมันเหมาะกับตัวละครคุณมากน้อยขนาดไหนมันมี stat อะไรที่น่าสนใจ ส่วนไอ้พวกสัตว์เลี้ยง collab พิเศษผมไม่พูดถึงเพราะว่าพอมันหมดช่วง collab ไปแล้วมันก็หมดไปอ่ะถ้าคุณหามาใช้ได้มันก็โอเค แต่ถ้าหามาใช้ไม่ได้อันนี้พูดถึงสัตว์เลี้ยงทั่วๆไปก็มีตามนี้ตามที่บอก เรื่อง bot หลายคนอยากจะ boost level เล่นในช่วงแรกๆ ถ้าคุณสามารถทำเลเวลนำชาวบ้านชาวช่องเข้าไปได้ โอกาสในการที่คุณจะถีบตัวเองขึ้นไปให้ไวให้นำหน้ากว่าคนอื่นเขาเรื่อยๆ มันก็มีโอกาสสูง มันก็มีโอกาสง่ายกว่า ในการ bot หลายคนจะไปโฟกัสเรื่อง Base EXP นู่นนั่นนี่ตัวไหนเยอะไป bot ตัวไหนไปอะไรยังไงดี ในช่วงแรกเลเวลตัวละครคุณมันค่อนข้างจะขึ้นง่ายอยู่แล้ว โดยเฉพาะในสัปดาห์แรก วันแรกใครที่ bot ทั่วๆไป ต่อให้คุณไม่มีความรู้เลย คุณก็จะได้เลเวลเกิน 30 อยู่แล้ว จะถึง 35 หรือเปล่าเท่านั้นเองในวันแรก คนที่พอมีประสบการณ์คนที่รู้หรือว่าคนที่มีตี้ bot คุณจะแตะเลเวล 35 ได้ไม่ยาก หรือเผลอๆอาจจะเยอะกว่า 35 ไปได้ด้วยซ้ำส่วนวันที่ 2 จะสามารถดีดขึ้นไปจนถึงเลเวล 40 กว่า ส่วนวันที่ 3 เนี่ยต่อให้เล่นไม่เป็นเลยนะ วันที่ 3 ยังไงคุณจะแตะเลเวล 50 แทบจะ 100%ครับ ภายในวันที่ 3 วันที่ 4 ไม่เกินนี้ ใครที่เล่นไม่เป็นคุณไม่ต้องซีเรียสมาก อย่างช้าที่สุดคุณจะเลเวล 50 อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าใครที่ bot ไวๆก็นั่นแหละวันที่ 3 คุณเลเวล 50 ขึ้นแน่ๆ แล้วการ bot เพื่อให้มันได้เลเวลสูงขนาดนั้น คุณจะต้องลง dungeon ประจำวันให้ครบ แล้วลงให้มันเหมาะกับเลเวลตัวละครเรา เช่นเลเวลตัวละครเรา 40 กว่า 50 อะไรไปแล้วเนี่ยก็อย่าไปลงแต่ดันแมงทอง ถ้าคุณสนใจเรื่อง EXP นะ คุณต้องไป bot ในเลเวลที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆ เป็น Drake เป็น Osiris อะไรประมาณนี้ แล้วก็พอมันเปิดตัว100ชั้นต้องหาตี้ไปลง การลง100ชั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ EXP คุณ boost ขึ้นมาได้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่า monster ในตัว100ชั้นเนี่ยถ้าคุณลงไปได้จนถึงชั้น 60-70 กับคนที่ไม่ได้ลงเลยเลเวลมันจะห่างกันเยอะ ใครที่เห็นคนที่ทำไมเขาเลเวลขึ้นไปไวๆเขาไม่ได้ bot อย่างเดียว เขาทำกิจกรรมเขาไปลงนู่นลงนี่ด้วย มันก็เป็นเทคนิคที่คุณควรจะพึงรู้เอาไว้สำหรับใครที่อยากจะ bot ให้มันได้เลเวลไวๆหาปาร์ตี้ bot พยายามหา map ที่คนมันไม่ได้เยอะไม่ได้ยืนทับกองจนเกินไป damage คุณควรจะทำ one hit one kill monster ให้ได้ หรืออย่างต่ำที่สุดไม่ควรจะเกิน 3ฮิตไม่ว่าคุณจะเล่นอาชีพอะไรก็แล้วแต่ถ้า monster ตัวนั้นคุณทำ damage เกิน 3ฮิตกว่ามันจะตายย้ายที่ครับหรือไม่ก็อัพตัวละครตัวเองขึ้นมาแปลว่า damage คุณกับเลือดของ monster มันเริ่มไม่สมดุลกันแล้ว พยายามอย่าให้มันเกิน 3ฮิตลงกิจกรรมที่เกมมันมีให้ตลอดทั้งวันทุกครั้ง OX งัดข้อ dungeon ประจำวัน 3 ครั้งก็คือไอ้พวกตีบอส ลง100ชั้นได้อย่าลืมไปลง กิจกรรมอะไรในเกมที่มันมีพยายามทำให้ครบ EXP คุณมันก็จะไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา ไอเทมคำถามโคตรคลาสสิกเล่นใหม่อาชีพนั้นอาชีพนี้ อาวุธขาวเล่นได้ไหมอาวุธฟ้าทั้งตัว 8 ชิ้นดีไหม อาวุธทองเราไม่ต้องไปพูดถึงอยู่แล้วแหละ ใครที่มีงบคุณก็ต้องรู้ว่าอาวุธทองมันคือที่สุดของเกมนี้แล้ว แต่อาวุธขาวอาวุธฟ้าเล่นได้ไหม แต่ละตัวอาชีพ บางอาชีพมีความจำเป็นจะต้องใช้ของบางอย่างเป็นของทอง โดยเฉพาะอาวุธ เช่น ชูล่าปาบอลคุณจะต้องมีสนับทอง tier 1หรือว่าสนับ re skill ไม่งั้น damage มันหาย damage มันไม่มี แต่โดยรวมของขาวเล่นได้ อยากให้เลือกเล่นคล้ายๆ กับที่ตัวละครผมเล่น คือของฟ้าให้เลือกเป็นที่อาวุธกับประดับตัวทาริสบางคนเล่นเป็นทาริสฟ้า อันนั้นแล้วแต่สูตรคุณสำหรับตัวผมนะทาริสผมก็ยังคงนิยมเล่นเป็นทาริสขาวอยู่ดี เพราะว่ามันบิวค่อนข้างง่าย ถ้าตัวคุณเล่น base stat คุณเป็น strength คุณก็ใช้ประดับฟ้าเป็น strength อย่างตัวผมผมเล่นตัว Gunslinger base stat ผมเลือกเป็น luck ผมก็ใช้ประดับฟ้าเป็น luck ส่วนตัวทาริสขาวเนี่ยเล่น cri ก็เลือกเป็นทาริส cri อันนี้ก็ขึ้นอยู่ละว่าทาริส cri คุณจะเลือกเป็นทาริสอะไร พอดีช่วงเนี้ยค่า final cri ผมแม้ว่าผมจะเล่นเป็น luck ก็ตามที แต่ว่าค่าทาริสผมมันยังไม่พอ ผมก็เลยเลือกเป็นทาริสเพิ่ม final cri มาใช้ไปก่อน แต่ถ้าค่า final cri มันพอแล้วก็จะเปลี่ยนมาเป็นตัวทาริสที่มันเพิ่ม cri damage bonus ส่วนสายเจาะคุณไม่ต้องคิดเยอะเลยช่วงแรก คุณสามารถเล่นในตัวทาริสขาวที่มันเป็น final P pen ได้ อันนี้ใส่ได้ตั้งแต่เลเวล 50 ด้วยซ้ำไป เล่นได้ยาวๆ แล้วถ้าค่า final P pen คุณพอแล้ว หรือว่าคุณเล่นไปจนถึงเลเวล 110 คุณจะมาเปลี่ยนเป็นตัวหอยสังที่มันเพิ่ม final P damage bonus ตัวนี้ก็ได้ เล่นตามแบบแผนเล่นอะไรที่มันเป็น standard ที่เขาเล่นกัน คุณจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาก off แมวช่วงแรกคิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกทำ off แมวพอนเทล่าไปก่อนทำไปได้ยาวๆ จนกว่าจะเลเวล 15 ถ้าคุณไม่ใช่สายเติมกว่าคุณจะทำพอนเทล่าไปจนถึงเลเวล 15 คุณก็ลากเลือดแล้ว ไม่ต้องไปพูดถึงเมืองอื่นเลยทำพอนเทล่าให้มันได้เลเวล 15 ให้ครบทุกช่องก่อน คุณจะเลื่อนช่องไหน คุณจะขยับช่องไหนไปในเมืองสูงกว่า ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งมันอาจจะมีข้อปลีกย่อยหรือรายละเอียดอื่น ๆ ที่มากกว่านี้ แต่เอาเป็นว่าโดยสรุปแล้วสำหรับตัวผม การที่คุณเล่นตัวละครใหม่ จะเก่งไม่เก่งตอนนี้ค่อนข้างจะขึ้นอยู่กับ rune เป็นสำคัญ ใครดวงดีได้ rune ที่มันแจกมาในช่วงแรก ได้ rune ตรงตามที่ตัวเองต้องการ ก็มีโอกาสที่ตัวละครคุณมันจะกระโดดนำหน้าชาวบ้านชาวช่องเขาไปได้ แต่มันเป็นแค่ความได้เปรียบในช่วงแรก มันไม่ใช่ว่าคุณได้ rune มาไม่ตรงสาย แล้วมันจะเล่นไม่ได้เอาซะเลย นอกนั้นหลักๆ ก็จะเป็นเรื่องการทำอัปเกรด off mail ตีบวก ความสำคัญเรียงให้ตามนี้เลยทำอัปเกรดก่อน แล้วไปทำ off mail แล้วค่อยมาว่าด้วยเรื่องการตีบวก การตีบวกพยายามตีทุกชิ้นให้ได้บวก 4 เป็นฐานเอาไว้ เพราะว่าการตีให้ได้บวก 4 มันมีแค่ติดกับไม่ติด มันยังไม่มีแตก มันยังไม่มีลด หลังจากนั้นคุณได้ทรัพยากรอะไรยังไงเพิ่มเติมขึ้น สามารถรวบรวมความกล้าความอะไรยังไงได้แล้ว แล้วจะไปตีของให้มันสูงกว่าบวก 4 ขึ้นไป ก็ค่อยมาว่ากัน คิดว่าข้อแนะนำช่วงแรก ๆ ก็น่าจะมีประมาณนี้ ยังไงถ้านึกอะไรออกเพิ่มเติมก็ค่อยว่ากันต่อไปละกันครับ Richmanshop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลย